ตาเตะทรายเหรอครับ
ไป
ตื่นเช้าจังเลย ตาตื่นเช้าจังเลย ปิ๊บปิ๊บปึ๊บ
ไม่อยาก ถัง
เอ้ย เตะทรายใส่ป้าทำไม
จีชอบ
เอ้ย
จึงแก่
เออ
ก็บอกพอไป เยอะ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  เยอะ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 
อืม ทรายเข้าตาตัวเองนะ
ไป จริง
นั่งนั่งลง นั่งลงครับ ไปไปส่งเจ๊โรงเรียนเอาน้องลงมาน้องค่อยๆน้องลงมา ไปส่งน้องไปส่งพี่ดีกว่าไปส่งเจ๊โรงเรียนดีกว่า ไปส่งน้องโรงเรียนดีกว่าเอ้ยส่งเจ๊โรงเรียนดีกว่าเก่ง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  บ๊ายบาย เดินไปส่งลูก ไปเจ๊ไปเรียนแล้วลูกมากลับบ้านแล้ว ตาไปไหนครับ
ยายาตู
หายายตู
ยายตูไหน
ยายตูไปเคาะเรียกดิเคาะเรียกดิ
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับป้าเจนนะลูกนี้ก่อนเร็ว อ้าว ทำไมทำไมเสื้อเป็นอย่างนั้นอ่ะใส่เสื้อเท่เหรอ
ท่านไหนออกท่านไหนมี เสื้อต้าเหรอแล้วต้าก็ใส่เสื้อตัวนี้เหรอ ถ่ายคลิปเหรอ
จะเมียนมึงจะเป็นดาราเนาะ
จะเป็นยูทูบเบอร์
เรียกมาทำไข่ดาไข่ดาวทำไข่ดาว ทำให้ใครทำไข่ดาวให้ใคร
ตำป๊า
กินได้ไหม
ป๊าตำป๊าป๊า
อ๋อ
ตำป๊าป๊า ตำป๊าป๊าจ้าจริง
น่ากิน ไหนลองตาตาลองกินดูดิกินได้ไหม
ป๊าป๊าจริง
โอ้น่ากินจังเลยนี่ อันทำไมอันนี้ไม่มีปูอ่ะ ฮะ
คือ แม่ป๊าป๊าแตะหน่อย
อ่าปัก
ป๊าป๊าแตะหน่อย
ครับครับ
ก็จริง ปู
โอ้มันดังต๊อบแต๊บต๊อบแต๊บด้วยเหรอ
ก็ที่เหลือถ่ายวิดีโอสิ ต้องเห็นลงไป
ป๊าแจ๊
แต๊บต๊อบแต๊บต๊อบแต๊บ
เจ้าเจ้าคอยเรา
ปู จะเอ็น เอ็นน่ะ
น้องถ่ายเองถ่ายใกล้ๆถ่ายใกล้ๆอุ้ยหมดแล้วคุณ
จะต้องกินอยู่ไม่หมด
แต่แต่ต้มก่อน
อืม
แต่แต่ต้ม
เออ
แล้วก็ไม่กินค่ะ
แต่ปู
สีอะไร
สีแดง สีแดง
มันก็สีสีชมพูด้วยล่ะ
ก็ชมพูเหมือนน้องเราเป็นทีเดียว
ตักชัก ฟ้าล็อกเล็ก
อุ้ยหล่อจังเลย
อร่อยไหม ไหนลอง
ตาตู้กิน
อร่อยไหม
ตักสิลูก ยกยกกระทะขึ้นเลย ยกขึ้นเลย ยกยกขึ้นทางงาน จับกระทะขึ้นเลย
เสียงดังต๊อบแต๊บต๊อบแต๊บด้วยเหรอ โอ้ทอดทอดปู เออดูไปดูปลาดูดูปลาดู ดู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  ไปหาบัวไปไปหาบัว บัวซื้อไข่หน่อยครับ ซื้อไข่หน่อยไข่ต้มต้มหน่อยครับ ไข่ต้มครับบัวอยู่ไหนไปหาบัวดิ บัวอยู่ไหนครับ อืม อันนี้หาบัวดิบัวซื้อไข่หน่อยครับ รถไหลไปแล้วลูกไปเอารถมา
ปลาบด
อืม แต่เบาๆนะเบาๆนะเบรกด้วย โอ้ย เบาๆ เบรก โอ้ย โอ้ย โอ้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
จะมาบ้า
อ้าว เดี๋ยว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  มา ลงมาเลย เบาเบาเบาเบรกด้วยเบรกด้วย เบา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 
เอาเอา
เอารถติดไหมรถติดไหม ไอ้ มาป้าพาไปซื้อไข่โน่นโน่นซื้อไข่บัวดูป่ะป่ะ มาเร็วมาเร็วมามามา มามามา มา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  มาตรงนี้ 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 เออตังมาให้บัวตังมาให้บัวเร็ว ตังมาให้บัว มา มา ซื้อไข่หน่อยครับบอกดีบัวซื้อไข่หน่อยครับ ซื้อไข่หน่อยครับ
กอดหน่อยกอดหน่อยกอดหน่อยขอกอดหน่อย ไอ้วัน หนูไปไหนหนูไปไหนหนูหนูประเดิมไข่ให้ป้าบัวเลยเหรอเนี่ย ใช่หมานไหมวันนี้ขายหมานไหมหมานไหมขายดีไหมดีไหมวันนี้ขายดีไหม
เหรอ
วันนี้ขายดีไหมขายดีครับก่อนเร็ว ครับก่อนเร็ว
ซื้อไข่หน่อยครับ
ครับบ๊ายบายบัวก่อนร้อนนะร้อนนะนี่จับนะมันร้อนนะร้อนนะให้ป้ามันร้อนร้อนไหม ร้อนไหม
ได้ไข่แล้วกลับบ้านแล้วไปขับไปบนถนนโน่น เอาไว้ตรงไหน ไป อ๋อ หา หลับแล้วเหรอ แอ หลับแล้วเหรออ้วน นอนเลย เอเอลเลย อุ้ยนมออกแล้ว หัวนมออก
เดี๋ยวบะบี
อืม
เดี๋ยวบะบีเด็ก
ใครเป็นผีเป็ด
บะบีเด็ก บะบีเด็ก